ใจประสงค์สร้างกลางดงกะวาทงโยมเอ้ยใจขี้ข้านกลางบ้านกะบาดงขอเจริญพรพอออกไม่ออกบ้านเฮาเมื่อนี้ถือว่าเป็นปีใหม่เข้ามาแล้ว อ่าอยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายนี่ ได้นึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้ อบายมุขนี่คือความเสื่อมบ่แม่นความเจริญแต่อยากสิขอยกเพียงข้อสุดท้ายคุณละมาคือข้อที่หกคือความขี้คร้านความเกียจคร้านความขี้คร้านนี่คือเป็นคนที่ เฮ็ดหยังมักอ้างนะมักอ้างมักผัดวันประกันพรุ่งอ้างจังไหนตีอ้างมานี่โอ้ยังเย็นยังยังเย็นอยู่นะ หมายความว่ายังยังเศร้าอยู่นะอยากสินอนต่อจังสิมักอ้างเอาใจสายจังน้อยตอนสิตื่นก่อนสิตื่นนี่คือคนที่มักอ้างก็ได้ไปทำการทำงานการลุกแต่เช้านี่เฮ็ดให้ได้การได้งานหลายเด้คือคนขี้คร้านดึกสวยนี่ได้งานหน่อยนี่คือคนที่มักอ้างมักอ้างต่อไปยังโอ้ยังหนาวอยู่นี่ยังหนาวอยู่ บ่ทำงาน มาคาแต่ห่มผ้าห่มอยู่หั่นนะให้มันร้อนซะก่อนให้มันอุ่นซะก่อนจึงไปทำงาน นั่นคือคนที่มักอ้างมักอ้างยังต่อไปอีกมักอ้างว่าหิวนี่คือเห็นแต่กินที่ทำงานก็บ่ได้ทำค่าแต่กินนะอินเอาจักน้อยกินจักน้อยก่อนนี่นั่นคือเป็นการผัดไปแล้วมักอ้างอ้างพอทำงานได้ปั๊บอ้างอีกโอ้ยกระหายน้ำหิวน้ำก็กินน้ำดื่มน้ำต่อไปนั่นคือคนที่มักอ้างพอสิเฮาได้การงานต่างๆนั่นก็เลยบ่ได้ย้อนความขี้คร้านนี่ล่ะความขี้คร้านนี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่าเป็นหนทางแห่งความเสื่อมเป็นหนทางแห่งความความความเสื่อมเสียเพราะว่าหยังข้าแต่ผัดวันประกันพรุ่งไป พอสิได้การได้งานก็บ่ได้ทรัพย์สินเงินทองก็บ่ได้เพราะว่าความขี้คร้านนี่ล่ะ ถ้าเป็นพระคุณเจ้าล่ะมัวแต่ความขี้คร้านก็บ่ได้หยังเพียงแต่บวชซื่อๆบ่แม่นกินแล้วนอนนอนแล้วกินอย่างเดียวบ่แม่นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นให้มองเห็น ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นหมายความว่าร่างกายของเฮานี่มันบ่ได้เจริญตลอดมันมีแต่ความเสื่อมไปตลอดเวลาเพิ่นจึงให้เร่งทำคุณงามความดีมันประกอบคุณงามความดีแล้วจะทำให้เฮานี่มีคุณค่าจะสิมาแต่มัวแต่มักอ้างอยู่หั่นบางคนบอกว่าขี้คร้านร้ายไปบวชซะนี่อย่าเด้อโยมเอ้ยยิ่งเป็นพระยิ่งเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแล้วยิ่งศึกษาธรรมะเพื่อสิได้น้อมนำธรรมะนั้นมันประพฤติปฏิบัติจะทำให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองแต่มัวแต่ขี้คร้านมันบ่มีหยังเกิดขึ้นมีแต่ความฉิบหายวายบอดนั่นคือคือกันกับภาษาอีสานบ้านเฮานี่ที่ยกขึ้นเบื้องต้นที่ว่าใจประสงค์สร้างกลางดงกะวาทงนั่นใจเพิ่นมักเด้ มันหกปานไหนก็สิอยู่ตรงหันสร้างตรงหันถ้าใจขี้คร้านนะกลางบ้านกะบาดง นะคือคนขี้คร้านมักอ่านหางอ่านนี่ จึงอยากจะขอฝากคุณโยมทั้งหลายเด้ออย่าลืมธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะทำให้เฮานี่มีความเจริญรุ่งเรืองที่ทำให้เฮานี่ได้ย่างไป จุดหมายปลายทางที่เฮาตั้งไว้คือเฮาบ่อยู่บ่ติดอยู่ในอบายมุขที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้คือความขี้คร้านนี่ล่ะให้เอาให้เอาความขยันเข้ามาแทนแล้วเฮาจะสิพบแต่ความสุขความเจริญก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายเด้อ